ครับรางวัลพิเศษ ไปกับหกพันและก็ยังมียายาฉีดหนึ่งพันสำหรับผู้ชนะ สูงสูงสูงยาวด้วยกันทั้งคู่
บ่เป็นมวยเลย บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
อ่า ต่อไปฉลามดำวันอังคาร สี่สิบห้ากิโล
สอดแขนไปทางนี้
ไอ้หนุ่มผมทองมา ว่ายังไง
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
เวตาเพชรรับโชค
เสียเสียนบ่ได้เว้ย
อยากชนะไหม อยากได้หนึ่งพันไหม
เออ เอามันมันเอาสนุกสนุกครับ
จะน็อกหรือชนะคะแนนได้ทั้งนั้น
เต็มที่เต็มที่เลยครับ
หนึ่งพันบาทจากสัมอุทิศ
ว่าแต่ก็ปั่นอยู่
ก็ อย่าลืมนะครับสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ไปกันสิบแปด สิบเก้านะไปที่ตลาดมีชัยเดชอุดมนะครับตอนนี้ ผู้สนับสนุนก็มาด้วยนะครับ ดอลล่าแฮร์ฟอร์ดนะครับสนับสนุน โปรโมเตอร์วิทยาศรีธัญรัตน์รับประกันความมัน
ไปกอดเขา
ที่ตลาดมีชัยเดชอุดมสิบแปด กรกฎาคมนี้แล้วก็สิบเก้าครับหนองมิกครับ ก่อนหน้านั้นสิบห้าไปที่หนองแต้ก่อนนะครับ
ตายมึง ตายมึงมาดิ
ผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการ โอ้โหไอ้หนุ่มผมทองเวตาล แต่ก่อนมีเวตาลตาลสูงอิ่มนะครับ นี่เอายัดเข้าไป
โอ้บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยนเลยล่ะ
ไอ้หนุ่มหลังลายครับ
เบิ่งนี่ล่ะ
น้องๆที่เรียนหนังสือนะครับ น้องๆที่เรียนหนังสือก็อย่าเพิ่งไปสักลายนะครับ เวลาไปสอบรับราชการโดยเฉพาะสอบตำรวจเนี่ยเขาไม่เอานะครับ ทหารตำรวจนะครับ เจาะหูพวกนี้ครับอย่าเพิ่งไปเจาะครับ
นอน เอานี่นอน
ก็บอกน้องๆนักเรียนครับที่ เรียนอยู่ระดับมัธยมต้นมัธยมปลาย อย่าเพิ่งให้มีลายนะครับ
หนึ่งยกผ่านไปนะ สามยกก็รู้ผล ได้ลุ้นได้เชียร์ อย่าลืมว่ารางวัลสำหรับผู้ชนะนี่ หกพันก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีพิเศษ หนึ่งพัน บาทจากท่านผู้กองอุทิศสามีงามนะ
อ่าจะชนะคะแนนชนะน็อกได้ทั้งนั้นครับหนึ่ง
ได้ทั้งนั้นขอให้ชนะ
พันบาท ส่วนโฆษกเอานมไปกินแล้วว่า
เพชรหินผาแดงเวตาลน้ำเงิน ยกต่อไปยกที่สองครับ ตามต่อเลย กองเชียร์เชียร์
มาดูกันต่อเลยครับเพชร หินผาครับ เวตาลใครกินใครครับเดี๋ยวก็รู้
วางไหนก็บ่สอด
ยกสองแล้ว
กวาดเสื้อไปตอนนั้นเลย
อ่าบอกแยกแล้วหยุดก่อนนะครับ โอ้นี่ครับกางเกงในจะหลุดแล้วนะครับเนี่ย อ่า หมวดองแต่งตัวให้ใหม่หน่อยหมวดอง
จับซะกรรมการ
เออ มันโชว์สาวไม่ค่อยดี <laughs> เดี๋ยวสาวจะเป็นตาต้อครับ
เก่าแล้วใช่ไหม พ่อละกรรมการพ่อละ น้ำยี่สิบน้ำยี่สิบ น้ำยี่สิบ
เอายัดขวาเข้าไป ว่ายังไงเวตาล
น้ำลอยเรื่องน้ำลอยเรื่อง
เอาแล้วหมวดองแต่งตัวให้ใหม่ครับสู้หน่อยเออเวตาลว่ายังไง
ต้องสู้ต้องสู้ครับ
เออ
ต้องสู้ถึงจะชนะ
เพชรหินผา นี่สอสุขใจซะด้วยวันนี้
เอ อเพชรหินผานี่แดงเวตาน้ำเงิน
เอาอย่าให้เสียชื่อหัวหน้าคณะนะสอสุขใจเนี่ย
อยากแล้วทำอะไรมากเลยก็ได้ สิว่าบังคับไปเลย
โอ้โยนแล้วโยนแล้วจอโยนแล้ว
เออ
โยนผ้าแล้ว
เออ
ยกธงขาวแล้ว
พอแล้วพอแล้วต้อยเป็นสองอุทิศโดยที่เมื่อยกับที่โน้นเนี่ย
ทีมงานยกธงขาวแล้ว
พอแล้วพอแล้ว น้ำเงิน เวลาผลนะ
บอลโซ่ลีลาพอ
ว้าย ง่ายง่ายแต่เนาะหกพันนี่เนาะ